ข้อ 34 A มีเงินเป็น 3 เท่าของ B B มีเงินเป็น3ส่วน5เท่าของ C ถ้า C มีเงิน 550 บาท อยากทราบว่า A มีเงินเท่าใด A มีเงินเป็น 3 เท่าของ B ค่ะ B มีเงินเป็น3ส่วน5เท่าของ C และ C มีเงิน 550 บาท ซึ่งเงินของ C ทราบเป็นจำนวนแล้ว ดังนั้นเราจะกำหนดให้ จากโจทย์ที่ให้มา A คือ 3B B คือ3ส่วน5ของ C และ C มีค่า 550 ดังนั้นเราจะนำค่า C ขึ้นไปแทนค่าเพื่อหาว่า A มีเงินเท่าใด ดังนั้นเราจะได้ B มีเงินอยู่ทั้งหมด3ส่วน5คูณกับ 550 B จะมีเงินอยู่ทั้งหมด 330 บาท และจะได้ A มีเงินอยู่ 3 เท่าของ B นั่นก็คือ 3 คูณกับ 330 ซึ่งเท่ากับ 990 บาท คำตอบคือข้ององูค่ะ